สวัสดีครับผม หมออีกาหนูทดลอง Lazada กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็รีวิวสินค้าจาก Lazada เหมือนทุกเคยนะครับผมทุกครั้งที่นะครับ วันนี้ผมก็สั่งมานะครับ จริงๆนี้มันห่อใหญ่มันมีหลายอย่าง แต่สิ่งที่อยากจะแกะออกมารีวิวตอนนี้มันเป็นสิ่งเล็กๆที่อยู่ในนี้นะครับ ขออนุญาตแกะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแยกออกจากกันก่อนดูเหมือนจะพันของชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กปนกันมา โอเคครับ เจอละ สิ่งที่จะรีวิววันนี้ก็เล็กนิดเดียวครับ มันคือหลอด แอล อี ดี นะครับ บอกว่าเป็นพวงกุญแจนะครับ แต่ผมดูลักษณะก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นพวงกุญแจตรงไหนเลย อ่าผมชักไม่แน่ใจแล้วว่าผมจะได้ของตรงกับที่ต้องการหรือเปล่า โอเคครับ ตรงนี้มีที่ห้อยหน่อยนึงเป็นพวงกุญแจนะครับ แต่มันจะมีลักษณะคือ อ่าฮะ ไอตัวนี้จะเปิดเป็นไฟกระพริบ ซึ่งถ้าอย่างนี้ไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงเอาอย่างนี้ ผมจะลองปิดไฟดูนะครับ ปิดไฟฉายเยอะ อ่ะฮะปิดตัวนี้ด้วยละกัน อ่ะโดน นั่นคืออะไรผมปิดอยู่ไหนครับเนี่ยมองไม่เห็น ขออนุญาตนะครับ ขอใช้ไฟฉายหน่อย มองไม่เห็นจริงๆเจอละอ่ะปิดอ่ะปิดไม่สนิทโอเคครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้อืมตัวนี้ราคา สิบเก้า บาทเป็นพวงกุญแจนะครับ ซึ่งถ้าตอนกลางวันเราจะไม่เห็นเสน่ห์อะไรของมันเลย แต่ถ้าตอนกลางคืนนี่ผมว่าสวยงามดีนะครับถ้าเราอยากจะเท่หน่อยเดินเปลี่ยวๆในซอยมืดๆ เราอาจจะเปิดตัวนี้นะครับ เหมือนไฟดวงไฟกระสือหรือว่าพูดผีปีศาจได้บรรยากาศไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดตัวนี้กันก่อนอื่นผม คงต้องขอไฟกลับมาก่อนเพราะมืดมาก เดี๋ยวมองไม่เห็นกัน นะครับอ่ะปิด ครับผมตัวนี้นะครับถ้าเราจะมาพิจารณากันสิบเก้าบาท ผมว่านี่โอเคเลยนะครับไม่ถือว่าแพงนะครับ ก็ ดูว่ามันมีแบตเตอรี่ตรงไหนหรือเปล่า เป็นหลอดเล็กๆอยู่แค่นี้นะครับ แอล อี ดี ที่อยู่ข้างใน นะครับ แล้วตัวนี้เป็นแค่จุกครอบนะครับกันกระแทกอะไรต่างๆตัวนี้แข็งแรงนะครับหนามาก เพราะฉะนั้น เรื่องรูปแบบดีไซน์นี้ผมผมให้ผ่านเลยนะครับผม รูปแบบดีไซน์นะครับผมความคงทนวัสดุนะครับ โอเคผ่านเลยเหมือนกันนะครับผมการใช้งานก็เป็นพวงกุญแจแล้วก็เอาไว้เท่ๆตอนกลางคืนนะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหม ก็ขึ้นอยู่กับคนใช้คนซื้อแล้วครับว่าจะซื้อไปทำอะไร แต่สำหรับผมผมถือว่าโอเคเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ให้ดาวก็ ผมก็คงให้สี่ดาวผ่าน คุ้มค่าคุ้มราคาวัสดุดูแข็งแรงทนทานแล้วก็ ใช้เป็นพวงกุญแจนะครับประโยชน์ของมันแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมว่านะครับผมไม่แน่ใจแบตเตอรี่เนี่ยถ้ากลางคืนเนี่ยเราไปที่ไหนสักแห่ง เราจะวางกุญแจไว้ นะครับเราแค่กด ให้มันกระพริบกระพริบ อย่างน้อยนะครับผม เวลาที่เราจะหยิบเนี่ยผมว่าเราจะมองเห็นได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับผม ใครสนใจลองหาดูใน Lazada นะครับผมไม่บอกว่าร้านไหนผมเจอสิบเก้าบาทก็จริงอาจจะมีร้านที่มีราคาถูกกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าขยันหาทุ่มเทเวลาหาจริงๆทั้งวันเนี่ยเราเจอของที่ถูก นะครับผมแต่บางทีเราไม่อยากเสียเวลาหลายชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ ก็อาจจะจำเป็นต้องหาร้านที่แบบราคาแบบเรารับได้อย่างตัวนี้สิบเก้าบาทผมหาได้ถูกที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้แล้ว ใครหาได้ถูกกว่านี้ก็ลองหาดูนะครับใน Lazada ร้านไหนผมไม่บอกครับ ไม่ได้มาโฆษณาครับแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายเท่านั้นเอง ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ